กับเช่นเคยในช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับ iPhone ทำไมชาร์จแบตได้แค่ 80% แล้วก็ไม่เพิ่มเลย แล้วก็เล่นโซเชียลไม่ได้เล่นเกมเครื่องร้อนแต่ไม่มาก ใครเคยเป็นไหมครับ iOS 4.2 เป็นปกตินะครับผมถ้า 80% ปุ๊บจะดันไฟให้เบาลงเพื่อถนอมการชาร์จแบตเตอรี่นะครับผม ถ้าไปกดตรงที่แบตเตอรี่ว่าการชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่นะครับ จะเป็นการทำให้ iPhone ชะลอการชาร์จแบตเพื่อให้ช้าลง เพื่อถนอมแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ถ้าเครื่องร้อนไปจะมีปัญหานะผมทำให้เครื่องจะหยุดชาร์จชั่วคราว จากนั้นให้รอให้เครื่องนะผมให้เย็นลงนะครับอุณหภูมิได้ที่ปุ๊บแบตก็จะเพิ่มขึ้นเองอัตโนมัติจนครบ 100% แต่ใช้เวลานานสักหน่อยนะครับผมหากเครื่องร้อนนะครับ ชาร์จไว้ก็ปล่อยชาร์จไปอย่าชาร์จไปเล่นไปนะครับ หรืออย่าให้เครื่องมีความร้อนขึ้นมานะครับผมให้ชาร์จลงเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ในช่วงถามตอบปัญหา iPhone คงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามในการชมด้วยผมสวัสดีครับ